สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ
สวัสดีครับ ครับผม
หมดลม
โอ้
เฮ้ยอย่าให้ติดอย่าให้ติดอย่าให้ติดกระดกลิ้นรัวๆแมวเร็วแมวรัว
ก็หมูเอาไปหมดเลยอ่ะ
ฟังมัน โอ้โหแล้วเส้นมาตรฐานไม่สูงเหลือเกิน
โอ้
โอ้โห เล่นระดับ
เอาอย่าให้ติด
world class เลย
นี่คุณสุรพันธ์คุณแมวเพชร เป็นคนที่ลิ้นไม่ดี
ลิ้นไม่ดี
เลยไม่ดีเลย
ลิ้นแข็ง
ครับ
นะลิ้นแข็งนี่แสดงว่าเวลาเราอ่านหนังสือเราเวลาเราพูดคุยเนี่ย
โอ้ใช่ใช่มัน
อักขระ
ก็เราเรือเราลิงมันกระดกไม่ทัน
ควบกล้ำเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดี
ครับ อืม
นะฮะไหนกุยลอง ไอ้กุย
ยังดียังดี
เห็นไหม เห็นไหม
ยังได้นะยังได้
แต่เขามีวิธีฝึก
ฮะ
นะเขามีวิธีฝึกลิ้น
นะฮะ
เอาดีครับผมจะได้
ครับ
ให้ลิ้นมันพลิ้วไหว
พัฒนา
เฮ้ย
ชิวหาเคยได้ยินไหม
ครับ ชิวหานี่คือลิ้น
ครับชิวหาลิ้น
ลิ้นใช่ไหม เขามีภาษาอังกฤษ
ฝึกลิ้นน่ะเหรอพี่
ฝึกลิ้นนี่นะ
ฝึกลิ้น
ว่าอะไรฮะ
burn burn แปลว่าอะไรทราบไหมฮะ
อ๋อผมเคยเจอคำนี้ไงแต่
เผาไหม้ เบิร์น
อะไรนะคุย
ผมไม่ทราบว่า burn ว่าอะไรเผาผลาญ
เผาไหม้เผาผลาญ
เผาไหม้
อ่า
อันนี้ถ้าไปออกรายการทีวีเนี่ยเด็กๆอาจจะเข้าใจผิด
อืม
ครับ
เด็กๆบางทีเนี่ยเราไม่มีความรู้เราไปพูดในทีวีรายการข่าวผู้ประกาศข่าวเนี่ยบางทีไปพูดผิดๆถูกๆคนดูไม่รู้คนดูก็เข้าใจผิด
ครับ อืม อืม ครับ
burn นะฮะตามพจนานุกรมภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าเผาไหม้
แปลว่าอะไรฮะ
อ้าว
เลีย
เอางั้นเลยเหรอพี่
ผมเคยเจอนะ
ฮะ
ในคลิปอ่ะ
ก็ผมอ่านดูในเฟซบุ๊กอ่ะ
ที่น้องผู้หญิงก็คุยกับแท็กซี่อ่ะพี่
ก็มันเขาบอกอย่างนั้นอ่ะเลีย ครับ
burn เปล่า นั่นแหละที่มาคำนั้นเลย
เอาเหรอก็ดีไงก็ผมดูมาจาก
พี่
Facebook ผมก็นี่
burn นี่ไม่ได้เผาไหม้เผาไหม้เผาผลาญ
ไม่ใช่เผามั่ว
ไม่ใช่ เลีย
เลีย
เนี่ย
เลีย burn
โอ้ไปไม่เป็นเลย
นะ ไอ้โอ้นี่ไปทิ้ง
ฝึกลิ้น
ฝึกลิ้นนะฮะรายการเราก็แบบนี้แหละมีสาระ
ฝึกลิ้นฝึกลิ้น หรือว่าคำว่าแมวพูดกระดกยากหรือเปล่าพี่
บ
แม
แรว
ว
ผมอยู่ระดับโลกจริงนะ
เห็นไหมนี่ผมฝึกบ่อยเด็กๆผมฝึกบ่อย
แรวไม่ได้ ฮะ
นะความคำรอเรือรอลิง
พี่ติ๋งต้องฝึกแล้ว
ครับ
เราต้องชัดเจน
ครับผม
นะครับเรามาพูดถึง เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณกุย
ครับผม
ทำไมฮะ
มีข่าวใหญ่โอ้โหสะเทือนทั้งวงการเลย
เฮ้ย
เรื่องอะไรฮะ
นะครับ นี่ไง
อะไรอ่ะ
นาตาลี
เขา
นาตาลี
คุณกุ๋ยไม่เคยเข้าไปเหรอ
เรียนว่า
ไอ้แบบไอ้แบบ
เอ้ย
อะไรเนี่ย
ฮะ
อะไร
น้องก็พูดไม่ค่อยชัด
อ๋อไม่ได้
เขาพูดว่าไงนะ
ไอ้แปะ ไอ้แปะทำมืออย่างเงี้ย
อ๋อนี่
อ่า
พี่ตมเขาเลยได้เยอะ
อ่า
นี่เขาเป็น
พี่นี่น่ารักนะเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคน
แต่ผมสงสัยอยู่นิดนึง
ทำไมฮะ
AC
คุณกุย
ยังไงฮะยังไงฮะ
เขาโดนข้อหา
สงสัยอะไร ครับ
เนี่ยแหละก็คือมีขายบริการทางเพศ
ขายบริการ
ครับ
แล้ว ชื่อมันเป็นอาบอบนวดอะแล้วถามจริงไม่รู้ตั้งแต่แรกเหรอ
อืม
ตอนแรกไม่รู้ไง
ก็เข้าใจว่าเข้าไปอาบนวดก็คืออาบน้ำ
แต่ที่ห้องเขาก็ติดป้ายมาแล้วนะ
อาบน้ำ
แล้วก็อบสมุนไพร
ติด เขามีป้ายติดพี่
เขามีป้ายติด
ติดว่าอะไร
บริเวณนี้ห้ามค้าประเวณี
ใช่เขามีป้ายติด
อ่า
จริงเหรอเขาเขียนด้วยเหรอ
จริงฮะ
จริงพี่มีป้ายติด
อืม
ก็ผมก็เห็นป้ายติดอีกอันหนึ่งนะ
อะไรฮะ
อะไรฮะ
ต่อชั่วโมงโทรเรียกด้วย
มันมีช่อง
โทรบอกด้วย
ให้ดูด้วยนะใคร
ครับ
สูงๆหน่อยชะเง้อดูได้เลย
เออช่องเขาไว้ทำไมพี่แอบก็แอบดูได้ดิ
เคยเหรอคุณแม่เพชรเคย
ผมเคย
พี่ติ่ง
แอบดูปันเนอร์
เนียนมาดูไม่พูดอะไร อันพูดตรงนะ
ก็แอบดูนวดไงนวดเฉยๆนวด
ไม่เคยไป
คุณเล่นคุณมาบุอ้าวจริงๆคุณบุไม่เคยไปคุณกุยเคยแต่ว่าไม่เคยขึ้นเขาเรียกว่าเก๋าไม่ขึ้น
ไม่เคย ก็ไม่เคยไป
เมียมันดูอยู่
นี่ไงบอกแล้วคุณกุยไม่ขึ้น
เมียมันดูอยู่
ไม่ก็นวดไงก็ไปนวดธรรมดานวดคลายเมื่อย
เก๋าไม่ขึ้นเก๋าไม่ขึ้น อืม
มันมีนวดด้วยเหรอ
ฮะ
แบบมีนวดด้วยผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
คือตอนหลังเนี่ย อบกับนวดเนี่ยหายไปเลยฮะเหลือแต่อาบ อืม
อาบก็คือแช่
อา บน้ำ
อาบน้ำ
ฮะ
ครับ
อาบนวดก็ไม่ค่อยมีละ อบก็ไม่มีละ
ถ้านวดเนี่ยสมัยโบราณก็จะแบบว่านี่ไงชวลาตรงศรีอยุธยานวด
ชวลาศรีอยุธยา
ใช่
อ่
อย่างเดียว
แต่ว่า
า
นวดอย่างเดียว
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ คนที่ทำหน้าที่ก็จะแก่หน่อยแก่หน่อย
นวดอย่างเดียวแล้วก็คุยกันแล้วก็
อืม
อาจจะมีเบิร์นนิดนึง
ผม 10 กว่าปีที่แล้วเคยไปกับป๋ายาว
ครับ เอาเดี๋ยวเมียมันดูอีกเอาเฮ้ย
อ่าอ่าอ่า
มันมีลูกแล้วนะเฮ้ยฮะ
ป๋ายาวไม่ได้มีคนเดียวเนี่ย
ไอ้คุณสุรพันธ์นี่เหมือนกับไม่แคร์สังคมมาเลยนะ
เข้าไปในชวลา
อ่ายังไงพี่
ครับ
โอ้โหคุณป๋ายาวแบบพร้อมมากเลยพอปรากฏว่าเห็นหน้าคุณหมอ เฮ้ยติ่งไปว่ะแก่ ข้ามฝั่งตรงข้ามดีกว่าว่ะ
เออ
เออ
จพย
J2 J1 อะไรนั่นแหละเออ
เจดูเจวัน
ไปฝั่งตรงข้ามใช่ไหม
ฝั่งตรงข้ามดีกว่าว่ะติ่ง
แล้วก็สมหวัง
สมหวัง
สมหวังสมหวังแต่
สบายตัวออกมาโอ้โหแป้งเปิ้งเต็มหมดเลย
ทำไมออกมาแล้วต้องบอกว่าสบายตัวด้วย
ก็ไม่รู้ฮะไม่รู้เขาเข้าไปทำอะไรสบายตัวผม
สบายตัว
อ่า
นั่งกินเบียร์อยู่เฉย
เวลานวดคลายเส้นก็สบายตัวไงพี่ใช่ไหม
ครับ และที่แถวนั้นเนี่ยจะเป็นที่อับสัญญาณนะ
อ่ะสัญญาณ
ใช่
เวลาเข้าไปเนี่ยจะไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์
ถูกต้องเพราะว่ามันทึบไปหมดนะฮะ
ปิด
ปิดมือถือหนี
เดี๋ยวเมียโทรมา
ถูก
นะแล้วผมถามไหมผมขอถามอีกนิดนึง
ครับนะเขาใหญ่เลย ครับ
แล้วประเทศทั้งกรุงเทพเนี่ย
ครับ
มันมีนาตาลีที่เดียวเหรอวะ
อืม
หลายที่มันอย่างนี้เนี่ยนี่คือแค่ที่เดียวเท่านั้นไง
อะ เออ
มันทุกที่แหละ
อะ เมืองนอกมีไหมคุณกุ๋ยเมืองนอกมีแบบเมืองไทยไหมมีแบบเคยไปมีประสบการณ์ไหม
ฮะ เอ้ยอาบอบนวดไม่มีไหมไม่มีนี่พี่ที่
อะ
บางที่จะมีแต่ว่าเขาคงไม่เก็บเงินขนาดนี้มั้งเขาทำถูกกฎหมายอ่ะ
ฮะ
ครับ ก็แค่ช่วงแรกนะฮะก็ดูแล้วช่วงที่สองช่วงที่สามก็คงไม่มีแล้วล่ะ สัปดาห์หน้าคงไม่มีรายการแล้วล่ะ
เชิญพี่ตมพี่รองเข้าไป
เดี๋ยวเขาเข้ามาหาคุณสุรพันธ์
โอ้ยผมไม่ได้พูด
นะ
พี่สืบ
อะไรเลยมีแต่คุณระบุว่า
พี่สืบอะไรพวกนี้โอเค
สืบตม
นะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ครับ
ครับ